มาร์ชชิ่งความดีคือ การเดินแถวด้วยท่าทางที่องอาจสง่างาม เป็นแถวเป็นแนว มีระเบียบ มีวินัย โดยมีดนตรีเป็นจังหวะประกอบ ไม่เหมือนการประกวดใดๆ เพราะจะพิจารณาจากวินัยพื้นฐานของนักเรียนทั้งโรงเรียน ไม่ได้เฉพาะเจาะจงนักเรียนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งที่เข้าประกวดเท่านั้น ไม่เหมือนการประกวดวงโยธวาทิต เพราะไม่มีเครื่องดนตรี แต่ใช้เสียงเพลงประกอบ ไม่เหมือนการการประกวดพาเหรด หรือเชียร์ลีดเดอร์ เพราะเครื่องแต่งกายใช้ชุดนักเรียนหรือชุดอื่นๆ ที่เป็นเครื่องแบบของโรงเรียนเท่านั้น ไม่อนุญาตให้ใช้ชุดที่หรูหราฟุ่มเฟือย ไม่เหมือนการสวนสนามลูกเสือ เพราะเป็นการฝึกวินัยที่ไม่เคร่งเครียดจนเกินไป แต่จะฝึกระเบียบแถว พร้อมวินัยในชีวิตประจำวันด้วย ระยะเวลาของโครงการมาร์ชชิ่งความดีเพื่อสร้างความดีพื้นฐาน ห้า ประการ เริ่มดำเนินการในช่วงเดือนพฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถึงเดือนมกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งโครงการมาร์ชชิ่งความดีนี้ จะเป็นการประกวดประเภทหนึ่ง ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตั้งแต่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก
ราชวิทยาลัย อันมงคลสถิต อยู่คู่เขตทานปรากฏนามจุฬาภรณราชวิทยาลัย มุ่งส่งเสริมสร้างสรรค์จรรโลงชาติสร้างนักวิทยาศาสตร์ให้ยิ่งใหญ่ นักวิทยาศาสตร์ของชาติไทย ต้องเกริกไกลลือเรื่องประเทืองนาม สีแสกประเสริฐเจิดจ้าองค์ฟ้าดิน น้ำเงินมิ่งกษัตริยาฟ้าสยามมงคลสถิต อยู่คู่เขตทามปรากฏ
ได้เวลาโชว์ของทีมมาร์ชชิ่งความดี โรงเรียนจุฬาภรณราชวิทยาลัยปทุมธานีแล้วค่ะ มาดูกันว่าผลงานการแสดงจะเข้าตาผู้ชมมากแค่ไหนค่ะ